วันนี้สบายๆอยู่บ้านนะครับ พักสักนิดนึงแล้วก็ไปลุยต่อ ใช้ชีวิตที่มีความสุขครับ บ้านนอกไม่มีอะไรรีบร้อน ใช้ชีวิตสบายๆผ่อนคลายพรุ่งนี้ก็ไปลุยกันต่อ หาเงินเก็บออมแล้วก็ไปลงทุน สร้างชีวิตใช้ชีวิตมีความสุขไป อย่าไปซีเรียสกับมันมากซีเรียสกับแค่เรื่องงานก็พอละ เรื่องบางอย่างปล่อยวางมันลงที่กำลังมีความทุกข์มีความสุขก็พอประมาณก็เช้าลมเสียงไก่ขันเสียงนกเสียงกา ไพเราะหูครับลมเย็นๆสบายๆเด็กบ้านนอกก็อย่างนี้แหละฮะ เดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ต้องไปตัดหญ้า สบายๆครับมีความสุขแบบนี้สนุกสนานกันไปครับนะฮะในวันหยุดนานๆก็ได้หยุดพักผ่อนทีนึงอะไรอย่างนี้นะฮะนอนตื่นสายหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ชีวิตแบบ slow slow ลงนิดนึงนะครับช้าลงนะครับวันทำงานก็ active สุดๆใส่พลังกันไปให้เต็มที่ นะครับกินกาแฟตอนเช้าสบายๆ ใช้ชีวิตแบบมีความสุขสนุกสนานในทุกๆวัน นะครับสร้างความสุขให้กับตัวเองสร้างความสุขให้กับผู้อื่นนั่นแหละสุดยอดของชีวิตเกิดมาครั้งเดียวอ่ะเอาให้เต็มที่ มีความสุขกับมัน ทุกๆวันเนี่ยเห็นคนรอบข้างเนี่ยต่างหล่นไปนะครับในทุกๆวันที่เห็น นับไม่ถ้วนเลยช่วงหลังมานี้หล่นกันบ่อยเหลือเกินนะครับครับฉะนั้นเนี่ยวันหนึ่งก็เป็นวันของเราที่จะต้องไปท่องเที่ยวต่อในวัฏจักรสงสารนะครับ ดังนั้นทำความดี อย่าเพิ่งมุ่งหาแต่เงินอย่างเดียวมุ่งหาแต่ความสำเร็จอย่างเดียวสร้างความดีไปด้วยสร้างความสำเร็จไปด้วยสร้างความสุขไปด้วยความไม่แน่นอนมันมีกับทุกๆคนอย่าละเลยสิ่งเหล่านี้คนที่มีทุกข์ ก็หาวิธีผ่อนคลายมันบางทีใจเราเหนี่ยวรั้งรัดมากเกินไปมันก็ทำให้เกิดทุกข์คนที่มีสุข ก็ให้รู้จักว่าพอดีตรงไหน นะครับ ใช้ชีวิตแบบสบายๆแล้วมันจะเบามันจะสบาย สร้างมันขึ้นมาอยากได้อะไรก็สร้างมันขึ้นมาใช้มือตัวเองเนี่ยสร้างมันขึ้นมาเอาชนะใจตัวเองแค่นั้นนะไม่ต้องไปชนะคนอื่นเลยแค่ชนะใจตัวเองตั้งเป้าหมายแล้วไปเอาชนะใจตัวเองฝืนใจตัวเองฝึกพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆแล้วพอถึงฟิลมันก็จะอีกแบบหนึ่งเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเอาสู้ฟันฝ่าเอาให้ได้เรามีความสุขให้ได้ลองดูสิชีวิตเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วพบกันครับ